สบายดี เอฟ ซี ผู้ติดตาม ช่องบ่าวปิงทุกทุกท่านเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวปิ๋ง Channel อีกแล้ว สำหรับมื้อนี้เราสิมาแนะนำปืน PCP ทุกคน นี่ เป็นบั้งถังดับเพลิง ถังดับเพลิงน้อย เราเฮ็ดไว้แล้ว แต่เราบ่ทันประกอบเทื่อเนาะ สูบเต็มนี่ก็ คาดว่าอาจสิยิงได้อยู่ประมาณ สี่ห้าสิบบาทนี่แหละเนาะ อันนี้แม่นสูบถังลม อันนี้แม่น ตัวไกเนาะ ระบบไก ค้อนกระแทก อันนี้แม่น ผัก ผักนี่ก็แม่นเฮ็ดเองเนาะ งาน ไม้ ไม้ดู่ ไม้ดู่ข้าง อันนี้แม่นลำ ลำตัวเก่าของเรานะ ลำเกลียว เราสิมาประกอบใส่กับชุดนี้เนาะ เวลาเราประกอบมันก็สิประมาณนี้เนาะ สิประมาณนี้ทุกคน นี่นี่นี่ กรึบใส่นี้ โอ้ สำหรับตัวลำมันก็สิอยู่แบบนี้เนาะ อืม ประมาณนี้เนาะ เราเฮ็ดยังบ่แล้ว เอามาให้เบิ่งก่อนเนาะ สุดกระแทก กระแทกวาล์ว อันนี้แม่นสำหรับคนงบน้อยเนาะแต่อยากได้ปืน PCP ไว้ยิง ตัวนี้เป็นถังดับเพลิงมัน ที่ติดอยู่ในรถเนาะ เอามาใส่เป็นเต้าเลย ประมาณนี้เนาะ